คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณด้วยการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยวันที่ 28 เมื่อวานออก 827 77 827 เลขล่างออก 77 นะครับ เข้าไปที่เลข 8 เลข 7 สูตรที่ 1 สูตรฟันผิดไปนะครับ สูตรที่ 2 เข้าที่เลข 8 สูตรที่ 3 เข้าไปที่เลข 7 สูตรฟันพลาดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปรับสูตรใหม่ จะใช้ของเดิมแต่ว่าปรับสูตรใหม่ เลขคงที่ เลขคงที่จะปรับเป็นเลข 1 นะครับ ปรับสูตรใหม่ ตัวข้างหลังปรับใหม่ ส่วนตัวข้างหน้ายังเหมือนเดิม วิธีคิดวิธีทำง่ายๆนะครับ สูตรทุกสูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้ ตามสถานการณ์ เราก็ใช้สูตรเดิมนี่แหละตัวข้างหน้าเหมือนเดิม แต่ว่าปรับเลขคงที่ จากเลข9มาเป็นเลข1สูตรมีอยู่ว่า10บนบวก10ล่าง ได้เท่าไหร่ก็มาบวก1คงที่นะครับ เราจะใช้เหมือนเดิมเลย10บนคือเลข4หน่วยบนใช้10บนหน่วยบนคือเลข4 10ล่างคือเลข1บวกกันก็ได้เลข5ใช้ตำแหน่งเดิมหมดเลยนะครับ เอามาดูวิธีทำกันต่อ4บวก1ได้5 5บวก1คงที่ ได้เลข6เข้าไปที่เลข5เข้าไปที่เลข6ด้วยนะครับ นี่คือวิธีคิดสูตรแบบง่ายๆต่อไป5บวก0ได้เลข5ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ บวก1ก็คือเดินหน้าไป1แต้ม ก็จะได้เลข6งวดต่อมาเข้าเลข5ตัวนี้ ต่อไป1บวก7ได้เลข8ก็ได้ตัวเดิม8บวก1ก็ได้เลข9งวดต่อมาเข้าที่เลข8นี่นะครับ ต่อไป7บวก2ได้เลข9ตำแหน่งเดิม9บวก1คงที่ ก็คือเดินหน้าไป ได้เลข0งวดต่อมาเข้าเลข9นะครับ ต่อไป4บวก6ได้เลข0เดินหน้าไป1แต้ม ได้เลข1งวดต่อมา เข้าเลข0นะครับ เข้าเลข0ต่อไป9บวก3ลงท้ายเลข2ก็ตัวเดิม เดินหน้าไป1แต้ม ได้เลข3งวดต่อมา เข้าทั้ง2ทั้ง3เลยนะครับ ต่อไป5บวก2ได้เลข7 7เดินหน้าไป1แต้มได้เลข8จะมีผิดอยู่1งวดนะครับ งวดนี้ไม่มา งวดนี้ ถือว่าผิด ผิดแต่ว่า สูตรเริ่มเดินต่อเราก็จะหยิบยกมาใช้นะครับ ต่อไป0บวก4ได้เลข4 4เดินหน้าไป1แต้มได้เลข5เข้าทั้งเลข4เข้าทั้งเลข5นะครับ ต่อไป8บวก3ได้11ลงท้ายเลข1 1เดินหน้าไป1แต้ม ได้เลข2หวยฮานอยเมื่อวานออก8 2 7 7 7 8 2 7 7 7เข้าที่เลข2นะครับ ไปเราจะใช้ตำแหน่งนี้ หน่วยบน บวก10ล่างตำแหน่งเดิมนะครับ7บวก7ได้14ลงท้ายเลข4 4เดินหน้าไป1แต้ม ก็จะได้เลข5เพราะฉะนั้นหวยฮานอย วันที่1มีนา เราจะได้เลขเด่น เลข4และเลข5นะครับ สูตรดาวโจนส์ก็เข้าอยู่นะถ้าใครตามก็คงเห็นแหละ สูตรดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็เข้า แต่ฮานอยตัวนี้พลาดไป เราก็เลยมาปรับสูตรใหม่ เลขเด่นของเราได้เลข4และเลข5นะครับ นี่คือตัวฟันเลย ส่วนตัวรอง9และ0สูตรที่3ได้เลข4และเลข7นะครับ ใครจะเอาไปจับวินเองก็ได้ ถ้าไม่ชอบตามที่แอดฟันให้ บางทีแอดฟันมันก็ไม่มา แอดฟันให้เลข4และเลข5ก็จะได้4940 44 47 59 50 54 57ได้ตามนี้นะครับ แอดจะฟันให้เหมือนเดิม สูตรที่1กับสูตรที่2แต่เบิ้ลนี้มันก็สำคัญอยู่นะหวยลาวนี่หวยฮานอยนี่ ติดเบิ้ลไว้ตัวหนึ่งก็ได้44 ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ KN 78999 นะครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวันนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย